สวัสดีครับโกดังอัพเดท สเตชั่น เราจะมารีวิวงานคาร์โก้ขาสั้นนะครับ อันนี้จะเป็นรหัส D สอง สอง ห้า งาน Diamond USA นะครับ ยังไงเดี๋ยวลองรับชมดูครับ ก็จะคะสีคะลายคะไซส์นะครับ ส่วนใหญ่ก็งานคาร์โก้จะเป็นเอวขอบนะครับ ผ้าหลักก็จะเป็นพวกเวสป้อยท์แล้วก็เอ่อเป็นสีพื้นที่เป็นสี earth tone นะฮะ สีครีม สีเทา สีดำพวกนี้นะครับ สีขาวอะไรอย่างเงี้ย สีครีม
อันนี้จะเป็นเกรด A
อ่า ตัวนี้งานเกรด A นะครับ แล้วก็จะมีผ้าลายปนมาบ้าง เช่นลายสกอตหรือเป็นลายทางอย่างนี้นะครับ
ก็จะเป็นจะเป็นทั้งเข่าแล้วก็เหนือเข่า
ส่วน เรื่อง ครับครับคาร์โก้มันก็ก็จะใส่ใส่ประมาณเข่ากับเหนือเข่านะฮะ โดยธรรมชาติคาร์โก้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระเป๋าเขารวมๆเขาจะเรียก six pocket ก็คือจะมีกระเป๋าอยู่หกใบนะฮะ มีคู่คู่หน้า แล้วก็ไอ้ตรงข้างๆ แล้วก็กระเป๋าหลังนะฮะ ทั้งหมดสามคู่มันก็หกใบนะฮะ อันนี้คือธรรมชาติของคาร์โก้นะครับ บางทีเราก็เรียกกันไอ้ไอ้กระเป๋ากล่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็เรียกคาร์โก้นะครับอ่าชัดเจนเลย แล้วก็เรื่องของแบรนด์คะนะครับ ถ้าท่านได้รายการนี้ไปก็ลองลองไปแยกดูนะครับ มันก็มีแบรนด์หลากหลายของแบรนด์กางเกงปนมานะครับ กลุ่มพวก American Eagle บ้าง Hollister บ้าง Levi's จะเป็น Wrangler บ้าง Lee บ้างแล้วแต่นะครับ แต่แบรนด์เนมนี่ตอบไม่ได้นะครับ แต่ละกระสอบนี่ก็คือว่ามันแล้วแต่ฟลุกๆนะฮะ มีมากมีน้อยตอบไม่ได้นะครับ ก็ดูที่คุณสมบัติเรื่องเนื้อผ้าเป็นหลักนะฮะ ตัวดำเมื่อครู่น่าจะเป็น Dockers นะฮะ ไซส์คละนะครับ ไซส์มาคละกัน นี่โดยพื้นฐานผ้ากระสอบเอ่อมือสองนะครับ เวลามือนอกแพ็คมาให้เรา มันก็จะปนๆมาทั้งหัวผ้าคือพวกสวยโดดกว่าเขานะครับ แล้วก็พวกเอ่อดูได้กลางๆนะฮะ สวยกลางๆ แล้วก็ไอ้ที่ดูได้สวยน้อยกว่าเขาเลยก็เป็นพวกหางผ้านะครับ ปนมาสามอย่างนะครับ หัวกลางหาง แล้วก็ในเรื่องของอัตราของเสียอาจจะมีบ้างในแง่ของผ้าเลอะที่ซักไม่ออกเลย เอ่อเหมือนว่าต้องต้องทิ้งเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีผ้าขาดชำรุดเป็นรูบ้างถลอกมาบ้างอะไรก็มีนะฮะก็จะมีปนมาอัตราของเสียเราควรตีเผื่อกันเหนียวเป็นต้นทุนไว้สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทุกๆกระสอบทุกเกรดทุกประเภทนะครับ ตีกันไว้ เวลาเปิดจริงแล้วมันเสียไม่ถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเราก็กำไรเพิ่มไปนะครับ เนี่ยอย่างหลายๆตัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะเป็นหัวผ้านะฮะสีโดดๆสีเทาเข้มๆเมื่อครู่ก็ใช่ อ่าตัวนี้ตัวนี้ก็จะออกมาอารมณ์หัวผ้านะฮะ อ่าสีน้ำตาลนี่ก็ยังอยู่ในหัวอยู่นะฮะอารมณ์งานได้อยู่นะครับสีสันได้อย่างนี้ นะครับท่านก็ลองไปคัดแยกเอาอย่างที่บอกนะครับทำราคาก็ขายแตกต่างกันนะครับ หัวผ้าเราก็อาจจะไปได้ตัวหนึ่งบางทีชิ้นเป็นร้อยร้อยร้อยขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวไอ้สวยกลางๆก็สักตัวละหลายๆสิบเจ็ดแปดสิบ หกสิบเก้าว่าไป แล้วก็ท้ายๆก็ค่อยไปลุยเอาสองตัวร้อยสามตัวร้อยก็แล้วแต่นะฮะเมื่อครู่น่าจะเป็นแชปนะ อย่างเงี้ยฮะอย่างนี้ก็ได้หัวมาแล้วเนี่ยแชปนะฮะ เนี่ยไอ้เจ้านั่นรีวายนี่ใช่ป่ะรีวายเนาะเออใช่อันนี้ได้รีวายนะฮะอย่างเงี้ยก็ได้ได้หัวมาอย่างนี้ ก็ปนๆมาเรื่องยี่ห้อนะครับปนๆแล้วแต่แต่ละกระสอบฟุกมากฟุกน้อยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะ Dockers มั้ง American Eagle อ่าอย่างเงี้ยนะฮะปนๆกัน เพราะนั้นได้ไปก็ต้องไปคัดแยกเอ่อทำราคาเป็น สองสาม แบบนะฮะอยู่อยู่ที่เรานะฮะแล้วก็อยู่ที่ตลาดแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ฝีมือการขายตลาดนะฮะปัจจัยการขายต่างๆก็ แตกต่างกันไปนะฮะท่านก็ต้องไปไปจัดทำเอา ครับอันนี้ก็จะรีวิวให้เห็นถึงถึงลักษณะเนื้องานโดยรวมนะครับ กระสอบนี้ดูแล้วเราน่าจะรีวิวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ทุกชิ้นนะฮะ ก็ท่านลองวิเคราะห์เอาแล้วกันครับผ่านผ่านตาท่านไปเนี่ยก็มีหัวอยู่พอสมควรนะครับ พวกหัวนี่ก็คุยกันตัวเป็นร้อยนะครับ สีน้ำตาลตัวนี้ก็เก่าๆเซอร์ๆนะครับงานกระเป๋ามาแจ่มๆอ๋อ Abercrombie นะได้ยี่ห้อด้วย อ่านี่โปโลป่ะ อ่าใช่นะอ่าโปโลนะนี้ ใช้เอากองหน้าเตี้ยลงหน่อย อ่า Abercrombie อีกตัวนะฮะ ผมผมไม่ได้ไป ซูมแบรนด์ทั้งหมดนะฮะแต่มาเยอะเลยนี่ก็รีวายอีกนะคาดว่าติดมาเยอะอยู่นะฮะ นั่นอะไรอ่ะ Uniqlo Union Bay หรือ Uniqlo อ๋อ Union Bay อ่าสีสีลายสก๊อตสีอ่อนนี่ก็ใช้ได้ ลองดูนะครับแล้วก็ ราคาต่อกระสอบเราก็เอาตั้งแล้วก็หารด้วยจำนวนชิ้นที่ลงไว้นะครับก็จะเป็นต้นทุนต่อชิ้นนั่นก็รีวายอย่างเงี้ย อ่านี่ติดรีวายมาหลายตัวเลยนะโอเคอยู่
ไม่รีไว
นะตัวเมื่อกี้อะไรรีเหรอ
รีไว
ก็รีวายอีกอ่านะฮะได้หลายตัวเลยและที่เราตอนแรกไม่ได้ซูมดูด้วยนะ อ่านั่น Nautica นะตัวสีครีม Nautica ใช่ Nautica Union Bay ตัวนี้ก็เก๋าๆนะครับมีเข็มขัดอ่าไม้ด้วยนะฮะ ไอ้ตัวสีน้ำตาลน่าสนใจชัย สวยดีของอะไร งานสวยนะข้างหลังได้ดูข้างหลัง เป๋าเท่ๆนะฮะมีกระดุม นะครับมีคนมา เอาละครับตัวสุดท้ายละ อ้าวจบกันเรื่องของคาร์โก้ขาสั้นนะ ก็ลองดูครับกระสอบรุ่นนี้ก็ถือว่าไปไปคัดเรื่องของ ไอ้แบรนด์แล้วก็รูปแบบได้นี่ Wrangler นะฮะ ดับเบิลยู อาร์ จี นี่ใช่ นะฮะ นะครับก็ก็เป็นไอเดียสำหรับตัวงานคาร์โก้นะครับ ลองดูครับหน้าเว็บก็ ดับเบิลยู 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 ดอท อัปเดต ขีดกลาง สเตชั่น ดอท คอม นะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอคำถามเพิ่มเติมท่านสามารถไลน์มาสอบถามหรือ inbox ผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกด follow ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ไว้นะครับเวลามีข้อมูลก็จะไปขึ้นที่เฟซท่านด้วยนะครับรายการนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับงานผู้ชายที่เขาเรียกว่างานขายลุยขายง่ายนะครับก็ฝากติดตามรับชมดูนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ